สวัสดีครับทุกคนวันนี้เพื่อนจะมารีวิวกับตัวนี้นะครับกับแฮมโบโลน่าพริกตัวนี้เป็นเขาเขียนมาในวงเล็บนะครับว่าหมูผสมไก่ของ ซี พี สาเหตุที่ซื้อมาเพราะตรงนี้นะครับก็เขียนว่ารสเผ็ดจัดจ้านจ้าดังนั้นนะครับจะมาลองชิมว่ามันจัดจ้านจริงหรือเปล่าเผ็ดไม่กลัวกลัวไม่เผ็ดนะครับขอบอกไว้ก่อนแต่อย่างแรกก่อนกินต้องอ่านส่วนประกอบก่อนนะครับตัวนี้เป็นเนื้อหมู สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนื้อไก่ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ แฮมหมู ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ น้ำ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เครื่องปรุงรส ห้าเปอร์เซ็นต์ พริก สามเปอร์เซ็นต์ ที่เขาบอกว่าเผ็ดจัดจ้านเนี่ยพริกมีอยู่แค่ สามเปอร์เซ็นต์ นะครับเราจะมาดูว่าพริกเนี่ย สามเปอร์เซ็นต์ มันจะเผ็ดขนาดไหนอย่างแรกนะครับตัวนี้ราคาสามสิบแปดบาทมาเราได้มาเป็นแผงอย่างนี้เดี๋ยวเรามาดูก่อนนะครับว่าจำนวนเราจะได้กี่ชิ้น เออ ลงมา โอเคออกมาแล้วเดี๋ยวนับนะครับว่าเราจะได้กี่ชิ้น อันนี้มือพี่อันสะอาดนะครับขอบอกไว้ก่อนเพิ่งล้างมา หนึ่งสอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดแปดแปดหารสามสิบแปดแปดสี่สามสิบสองแปดห้าสี่สิบแปดสี่สี่บาทนิดๆสี่บาทกว่าๆนะครับอันนี้สี่บาทกว่าๆตกชิ้นละสี่บาทเฮ้ยแต่มันทำสวยนะอย่างแรกก็คือว่านี่ครับนี่นี่นี่ให้ดูเห็นไหมมันจะมีวงของมันด้วยนะนี่สีสวยมากครับแล้วก็กลิ่นดีกลิ่นคือรู้เลยว่าเผ็ดกลิ่นพริกนะครับแต่ว่าไม่รู้จะเผ็ดจริงหรือเปล่าแต่ว่าเนี่ยดูความบางก็จะบางขนาดนี้นะครับไม่ได้หนามากเพราะว่าส่วนประกอบเขาไม่มีแป้งอยู่นะครับดังนั้นก็เนื้อก็ประมาณขนาดนี้โอเคมาชิมรสชาติกันดีกว่าแต่ว่า เออกลิ่นหอมพริกอยู่นะดังนั้นครับกินกันเลย ก็เผ็ดอยู่นะ เฉยๆอ่ะ ออกจะผิดหวังนิดนึงด้วยนะครับเพราะว่าคุณเขียนคำว่าเผ็ด จัดจ้านอ่ะ ยอมรับว่าเผ็ดแต่ไม่ถึงกับขั้นจัดจ้านนะก็เผ็ดหน่อยนึงอ่ะ มันไม่ได้ถึงเผ็ดในระดับที่คนไทยต้องการนะครับแบบว่าเวลาที่เรากินอ่ะหรือว่าความเนื่องจากพี่อยู่อีสานนะครับดังนั้นเนี่ยเราก็จะมีความเผ็ดแบบคนอีสานดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดยิ่งเอาความวัดความเผ็ดของคนอีสานเข้ามาเนี่ยคุณไม่ใช่จัดจ้านเลย ก็มีมีรสชาติเผ็ดอยู่นิดนึงอ่ะก็พริกมันสามเปอร์เซ็นต์มันก็ได้ประมาณนี้ครับเอาคิดง่ายๆว่าพริกใส่พริกสามเปอร์เซ็นต์ในอาหารมันได้เท่าไหร่ก็ประมาณเท่านั้นแหละ ไม่ได้เผ็ดมากมีเผ็ดอยู่หน่อยนึง ผิดหวังพูดตรงผิดหวังนิดนึงแต่ว่ารสชาติของแฮมแอนรสชาติดีนะรสชาติดีถ้าเกิดเทียบในราคาสี่บาทก็ถือว่าดีนะครับแต่ว่าถ้าเกิดเราเทียบกับของที่เรากินชิ้นขนาดนี้ถ้าเกิดใครอยู่แถวโรงเรียนตามต่างจังหวัดนะครับมันจะมีชิ้นประมาณขนาดนี้เขาขายชิ้นละห้าบาทนะครับแต่ว่ามันจะหนากว่านี้เพราะว่าเขาผสมแป้งเข้าไปด้วยถ้าเกิดเทียบกับตัวนั้นน่ะรสชาติตัวนี้ดีกว่าเพราะว่ามันได้มีเรื่องของแป้งมา แต่ว่ารสชาติแต่ว่าความเผ็ดก็คล้ายๆกันน่ะ โอเคครับแล้วก็เทียบกับราคาสี่บาทนะ ให้ผ่านอยู่เพราะว่าคุณภาพประมาณขนาดนี้แต่ถามว่า ผิดหวังอย่างเดียวก็คือกับคำว่าคำว่าเผ็ดจัดจ้านยอมรับว่ามีรสเผ็ดมานิดนึงแต่ไม่ถึงกับคำว่าจัดจ้านนะครับโอเคครับเดี๋ยวขอจบการรีวิวคลิปนี้ไปเพียงเท่านี้นะครับแล้วชอบก็ฝากกดไลค์กด subscribe และกดแชร์ให้ด้วยแล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ